ความพิเศษของ vlog วันนี้นะคะ จะพาไปดูเบื้องหลังของการโชว์เต้ยลานะคะ หรือว่าโชว์สุดท้ายของระเบียบวาทะศิลป์นะคะ มาดูกันนะคะว่าวันนี้จะมีใครมาบ้างนะคะรอดแบ่งความสวยให้พี่ด้วยลูก
ชอบสวยมากเลยอ่ะ
พี่ขอยืมความสวยนะเดี๋ยวพี่โอนให้ พี่ผ่อนก็ได้
โอเค
พี่ผ่อนนะ เออ
โอ้โห
เอ อ
สวยมาก
ความลับราชินีนะคะ
ก็คืออันเดียวกับแม่พง
<laughs> เคล็ดลับนะคะไรผม
ก็คือ ก็คืออะไรผมแม่พง
เออตีให้ตายก็ไม่โป๊ะ
เออ
ตีลังกาก็ไม่โป๊ะนะคะ อืม
สวยมาก ลูกไม่ขอแบ่งความสวยเลยค่ะ
สวยแบบกินคน
อืม
กินคนเป็นอาหารนะฮะ
สวยแบบรางวัลที่หนึ่ง
เออวันนี้มีสามสาวมาเต้ยลาด้วยนะคะ บึงกาฬสุโขทัยแล้วก็ อ่าแบบหนึ่งนครราชสีมานะคะ มาเต้ยลาด้วย เออ ใส่มงมาเลย
เจอเลยบนเวที
เออ <laughs> โอ้
ยืนอะไรลูกยืนยืน
นอรี่มาด้วยนะคะ สาวน้อยหน้าหวาน เต้ยลาค่ะเต้ยลา เต้ยลากันด้วยหรือเปล่าวันนี้
อ่ะไปสิไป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 
ไป วันนี้นางแบบว่าวันเกิดนางนะคุณผู้ชม
อ่ะ
อย่าลืมไป
แม่ผมรู้มาแล้ว อ่ะ
happy birthday นางกันเยอะๆ อ่ะ ก่อนจะไปดูเต้ยลาจริงๆนะคะ ฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกด subscribe ช่อง pp the creative ด้วยนะคะ กดหรือยัง ยังไม่กดใช่ไหมช่วยกดหน่อยนะ
กดแล้วกดแล้ว
จังหวัดอะไรคะ
ว้าย
อิงฟ้าค่ะแม่
เดี๋ยวรอดูการสร้างตำนานหน้าเวทีได้เลยนะคะ
ไหน
ว่าวันนี้เราจะมาสร้างตำนานอะไรให้ดูนะคะ
<laughs> ได้ นี่หลังเวทีนะคะ เวลาจะจะจะเต้ยลาก็คือมาตรงนี้ เต้ยลา
แม่หนูอยากมีหัว
อยากมีหัว
อยากมีหัวใหญ่ๆอ่ะ
ใส่เครื่องหัวเหรอ
หนูอยากมีหัวใหญ่ๆอ่ะ
ได้ ไปขอยืมเขา
กันเด้อครับมาพบกับ
<laughs> ชุดใหญ่ขึ้นบันไดลำบาก
มิสมิสแกรนด์ไทยแลนด์สองพันยี่สิบสองช่วงนี้เชิญชวนแฟนๆครับ เอามวนก่อนไปแล้วกันพี่น้องครับ
ขึ้นไปถ่ายตรงนี้
ไม่เอาไม่กล้าขึ้น
แม่คะลูกฝากหน่อยได้ไหมคะ
อ้าว ไปขอให้ได้พวงมาลัยเยอะๆขอให้ได้พวงมาลัยเยอะ
โอ้ยขอบคุณค่ะ บึงกาฬต้องมาอะไรเยอะๆนะคะทุกคน
ๆได้เลยไป
เจอกันค่ะแม่
มาแล้ว ทำไมวันนี้ไฮดี้ไม่แบบไม่ไปม่วนหน้าฮาน
หนูเพิ่งไปม่วนมาเพิ่งเดินกลับมาเอง
โอ้โห
มาหาอะไรกินไง
ก็ว่าวันนี้วันนี้ไม่ค่อยเห็นแฟนคลับลงรูปไฮดี้เขาว่าอยู่หลังเวที นี่พี่กุล
สวัสดีครับ
มาดูหมอลำครั้งแรกเป็นไงบ้างคะ
เผ็ดมากครับ
เผ็ดมากเหรอ
ใช่
หมายถึงยำยำกับไฮดี้อันไหนเผ็ดกว่ากันคะ
กินยำไม่รู้สิครับว่าเคยกินแต่ย
ไม่รู้สิครับ เพราะว่ายังไม่เคย กินยำเออภูเก็ตเป็นไงบ้างคะ
ำเคยกินแต่ยำภูเก็ตแดดร้อนฮะแดดร้อนมาก
น้ำทะเลรสชาติเป็นไงบ้างคะ
ก็หวานหวานๆนิดนึง
ว้าว น้ำทะเลสีอะไร
สีชมพู
สวย โอ้ my god
เรสแม่มามินทาค่ะ
โอ้ my god
ก็มาแปดเนาะ
หนูเป็นคนใส่สีส้มแล้วขึ้นมากเลยนะ
จริงเหรอ
จริง <laughs> จ๋า จ๋า
เปล่าไม่มีอะไรแม่
เอาไหมอ่ะ
ไม่มีอะไร
แสดงว่าจะเมาแน่เลยพอเปิดกล้องรู้ว่าเปิดกล้องปุ๊บไม่เมาแล้ว
ทุกคนเลยค่ะ แล้วก็ดอกไม้ทุก ช่อเลยนะคะ ชื่นใจมากๆ พรุ่งนี้มาหากันอีกนะคะ คืนสุดท้ายแล้วห้ามพลาดเลยค่ะ
นี่
Finish
ดูถุงใส่พวงมาลัยซะก่อน แรงมาก อิงฟ้านอนยังลูก
ใกล้นอนแล้วค่ะแม่
แม่ช่วยถือพวงมาลัยให้ไหม
ได้เลยมา
อุ้ยทำไมเขารู้ว่าหนูมาลงทางนี้ล่ะ จับมือเลยค่ะ สวัสดีค่ะบอกพี่ปอเปียะใช่ไหมคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ บาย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  บายบายทุกคน พวงมาลัยเซี่ยงไฮ้ นี่คุณมิวก็อยู่รอด้วยคุณมิว
โอ้ยพรุ่งนี้ไม่ต้องล้างแล้วมันไปทำงานเนี่ย
โอ้ยตาลาไม่ต้องอาบน้ำนะคะงานนี้
หนูจะไม่อาบสักเดือนหนึ่ง
ไปไปให้ช่างสักสักทับเลยนะคะ <laughs> หยอกหยอกค่ะ คุณมิวเนี่ยขอดูตาหน่อยตาพริมตาพริมไหมคะตาพริมไหม
แม่โอเค
ตาพริม น้องน่ารักมากเลยอ่ะ
วันที่หกไหวไหมคะ พรุ่งนี้พรุ่งนี้เขาจองบัตรเขารับจำนวนแค่สี่ชั้น
โอ้ย
ไปหมดนี่เลย ไปหมดแล้วเตรียมแล้ว บัตรจะมีสามราคา
เท่าไหร่ก็ไป เท่าไหร่ก็ไป
ซีเอฟ
อิงฟ้าทั้งใจ
ขอบคุณนะคะพรุ่งนี้มาไหมอ่ะ พรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้ว
รับนะ
เล่นใหญ่มาก ให้เล่นแล้ว พรุ่งนี้ไม่ให้เล่นแล้วพรุ่งนี้ไม่ให้เล่นแล้ว เล่นหมดแล้ว เล่นแล้ว พรุ่งนี้ไม่มีอะไรเล่นแล้ว
ครับ
อิงอิง อิง งานเช้า
งานเช้า งานเช้าเท่ากับ
กี่โมง
โอ้ ก็เปิดหกโมงเช้าเดี๋ยว มีสิบเที่ยง เอ็นดูคนตื่นไปรอ
ไปก่อนนะคะขอบคุณบ๊ายบาย กลับบ้านดีๆนะกลับบ้าน
<laughs> อบอุ่นมาก เอาอีกลูกสู้ชีวิต ฉันยอมใจมาก ยอมใจมาก เต้าหยองด้วยน่ารักมากเลย เต้าหยองน่ารักที่สุดเลย หน้าใสมาก คุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปขอเต้าหยองเซลฟี่กันนะคะ มีคนโกงค่ะ ดวลแล้วกับ พี อาร์ นะคะ
เอาเร็วเร็วลูกต้าเร็ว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  นี่มันปอเปียะครีเอทีฟนะ
ใช่
One two three
อ่ะแม่ดาวเดี๋ยวดาวแม่ดาวนี่
One two three
อย่าเลยถ้าเราสอนนะแม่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  เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ไม่ถอดนะแม่
อ๋อรู้ทัน
อะไร
One two three
คนนับจะกินไหม คนนับไม่กิน
ไม่เห็นมีใครดูดเลยอ่ะ ไม่ดูดไม่ดูดไม่ดูด
แม่ไม่ดูแม่ไม่ดู
โอเคโอเคโอเค
ไอ้กินจริงจัง
หนึ่งสองสาม
เร็วไม่เร็ว
แม่เร็วแม่เร็วลูกบอกว่าแม่เร็ว
ไม่เท่ากันไม่เท่ากันไม่เท่ากัน
แม่เท่าแม่เท่าเล่นแบบเขาไปกินเลยนะ
โอ้ยข้างบนจะขมกว่าข้างล่างอีก เวลา จะรักไก่กินแต่ข้างบน ข้างบนขมกว่าอีก
ยังไม่ผสม
ลูกสาวกินสีสีชมพูสีฟ้า
อันนี้คือ เดี๋ยวจะเป็นดีนะแม่นะ
แล้วมึงแล้วมึงแล้วแล้วเล่นตามไปแล้วมึงมึงคือแน่นอน
อ่ามืดแน่นอน
เออ
ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว ตอนจังหวัดมันเข้าเลยอ่ะ
กินหวานๆได้ไหม น้ำหวานน้ำหวาน
ไม่หวานหรอก
อันนี้ใส่เหล้าเยอะมาก กินดูน้ำหวานจริงๆ
อันนี้นะเต็มไม้เต็มมือเต็มคอไปหมดเลย
ไม่ใช่ค่ะคือปกติใส่อยู่แล้วแต่พอมาประกวดเราต้องถอด
อ๋อ ใครให้ใครให้
ตัวเอง รวย
สวยเนาะจะกลับมาปีไหน
ไม่เห็นใช่ป่ะในกล้อง แต่ว่ากลับมาแน่
เว้นเว้นไว้ปีหนึ่งเนาะ
ของลูกมีทั้งปีสองปีแต่ว่ากองคนลืมลืมไม่ทำไป
ไม่มีใครลืม ขอบคุณนะคะ
อัดยัง เราอ่ะไม่ได้รักใครง่ายๆที่เราติดตาม คุณทำผลงานให้เราดูคุณไปบล็อก กับคนนั้นบล็อกกับอิงฟ้าบล็อกกับใครที่ไปคุยส่วนตัวเราเนี่ย เด็กศึกษาต้นทุนมากเรารักคนด้วยใจจริงสู้ต่อไป เราเป็นกำลังใจให้
ขอบคุณมากคุณแม่ เจอคุณแม่ที่หน้างานระเบียบวาทะศิลป์ X กับมิสแกรนด์นะ คุณแม่แบบให้กำลังใจแบบ เยอะมากๆ คุณแม่รู้ว่าแบบเราเจอดราม่าอะไรบ้าง คุณแม่แบบติดตามเราตลอดเลย แล้วคุณแม่ก็คือแบบทักไลน์มาหาเราด้วย แต่ว่าปอเปียะแบบมีมือถือสามเครื่องก็เลยแบบไม่ได้อ่านคุณแม่
แอบบ่น
คุณแม่แบบอายุสามสิบเก้าแล้วนะคะ แล้วคุณแม่บอกว่าคุณแม่เคยไปประกวดมิส
เลดี้เลดี้ของสวนดุสิตเป็นรองน้องปอย
โอ้ย
สวยสวยสวยนะ
แล้วคุณแม่ประกวดในในยุคที่เขาแบบว่าเปิดใจให้กับสาวผิวสีสาวแบบคมเข้มเนาะแม่เนาะวันนี้แม่ได้แล้ว
ตอนนั้นตอนนั้นที่บ้านไม่รับไงแอบประกวดก็เลยไม่มีใครส่งต้องหาเอง
อืม ใช่
ก็เลยได้แค่นั้น
คุณแม่เล่าก่อนวันนี้คุณแม่มาตั้งใจมาหาใคร
มาหาไฮดี้ค่ะ
เจอยัง
เจอแล้วก่อนแล้วน้องท้องเสียน้องบอกท้องเสีย
จบจบ
ไฮดี้ตาปีมไหมแม่ตาเยอะไหม
เยิ้มค่ะท้องเสียค่ะ
ตาเยิ้มด้วยเหรอ
ก่อนแล้วก็เปลี่ยนกันไปแล้วเมื่อกี้
ยืนตรงแต่ไม่เหมือนเดิม
ยืนตรงแต่ไม่เหมือนเดิมทำไงรักปอเปียะนะสู้ๆต่อไปนะสู้ๆต่อไปเป็นกำลังใจให้
ขอบคุณมาก ๆเลยค่ะคุณแม่ ดูสิ คนติดตามช่องคือแบบสวยทุกคนเลยอะเป๊ะปังอลังการมากเลยอะ
สู้
ขอบคุณนะคะคุณแม่ ไอสวนาสี
ไอโซนยา
ไอสวรรยาสี ได้เลยค่ะคุณแม่ นี้งานก็เลิกแล้วนะคะ ทุกคนเริ่มเก็บเวทีกันแล้วนะคะ ใครที่ดูมาถึงตรงจุดนี้นะคะ ก็ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ที่ดูคลิปปอเปียะนะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกด subscribe ช่อง pp the creative ด้วยนะคะ ยังไงคลิปหน้าเดี๋ยวเจอกันนะคะอ้ออย่าลืมเข้าด้อมปอเปียะนะเดี๋ยวจะแปะ คิว อาร์ code ไว้ให้นะคะ ก็มาร่วมมองมาสนุกสนานนะคะ ตอนนี้คนก็ยังอยู่แบบประมาณ สามพัน กว่าคนนะคะ ก็ยังคงเมาส์มอยอยู่ต่อให้การประกวดมันจบไปแล้วนะคะ มาเมาส์มอยมาพูดคุยเล่นได้นะคะ ใครที่เหงาก็เข้าด้อมมาเลยนะคะ ยังไงวันนี้เดี๋ยวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ